สบายดีทุกคนสบายดีบรรยากาศยามค่ำแลงของมื้อวันศุกร์วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง เนาะมื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึงที่มีความสำคัญหลายเนาะของชาติลาวเฮาก็คือเป็นมื้อที่มีการซิงแซมเตะบานของอ่าเยาวชนอายุบ่เกิน สิบเก้า ปีเนาะอยู่ที่มาเลเซียและเป็นรอบที่สำคัญที่สุดก็คือลาวกับมาเลเซียเนาะเป็นรอบซิงเนาะและนี่ก็คือบรรยากาศเนาะอยู่ที่สีหอมเซ็นเตอร์พอยต์เนาะจะนำพาทุกท่านเนาะมาชมภาพบรรยากาศของทีมเชียร์ของลาวเฮาเนาะอยู่ที่สถานที่ดังกล่าวนี้เนาะเป็นภาพบรรยากาศที่คึกคื้นหลาย และตอนนี้เนาะเพิ่นก็มีการฉายจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่เนาะอยู่ที่สถานที่ดังกล่าวนี้เดี๋ยวจะนำพาทุกท่านเนาะมาเบิ่งภาพบรรยากาศภายในงานนี้จะมีความคึกคื้นส่ำใดและเป็นภาพบรรยากาศที่แบบว่าเออเฮาค่อนข้างว่าจะหาได้ยากเนาะเพราะว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของลาวเฮาเนาะที่เฮาสามารถเข้ามาได้ถึงขั้นนี้แล้วแปลว่าเฮาเตะชนะห้า รวดเลยเนาะห้าครั้งรวดเลยเนาะจนได้เข้ามาฮอบชิงในมื้อนี้วันที่ สิบห้าเนาะนี่เดี๋ยวจะนำพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ที่สีหอมเซ็นเตอร์พอยต์เนาะเบิ่งผู้คนเนาะหลากหลายเลย ที่เข้ามาให้กำลังใจมาชมมาเชียร์ทีมชาติลาวในครั้งนี้เนาะอันนี้ก็เป็นเป็นเวลาอยู่ที่สามโมงปลายแล้วเนาะสามโมงยี่สิบหกนาทีเพราะว่าสามโมงสามโมงนี่แล้วเนาะนาทีที่ สิบหกเนาะนาที สิบหก ลาวได้เสียบาทให้กับมาเลหนึ่งต่อศูนย์เนาะบรรยากาศทุกคนผู้คนกับมาให้กำลังใจทีมลาวเขาเนาะเพราะว่าเป็นบรรยากาศที่คึกคื้นหลายเนาะเพราะว่าหลายคนก็ส่งกำลังใจและก็กำลังกายเนาะส่งแรงเชียร์ให้กับทีมชาติลาวเขาทีมชาติลาวพบกับมาเลเซียเนาะทุกคนบรรยากาศเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างนำพาทุกคนเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะทุกคนเข้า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 เนาะเต็มเลยเนาะแต่บ่มีแต่เฉพาะแต่ว่าคนลาวเนาะมีทางนักท่องเที่ยวเนาะบ่อ่าที่เพิ่นเดินทางมาเที่ยวสปปลาวเฮาเพิ่นก็มาร่วมเชียร์ห้อยก็ให้กำลังใจทีมชาติลาวเฮาเนาะมื้อนี้เสื้อสีแดงเนาะทุกคน เต็มเลยเนาะทางฝากทางกำลังก็เต็มฝากกำนี้ก็เต็มเลย เพราะว่ามันจะเป็นจอขนาดใหญ่เนาะอยู่นี่เพิ่นจะสายอยู่สองสองกำเลย ตอนนี้มาเลเซียเนาะนำลาวไปศูนย์หนึ่งต่อศูนย์ประตู ใครแต่ว่าตอนนี้หันฝนเซาเลยเนาะช่วงคล้ายๆแรงก่อนที่จะมีเริ่มมีการแข่งขันแม่นมีฝนตกหลาย ฝนตกแห้งเติบในอยู่เนาะนครหลวงเวียงจันทน์เฮาเนาะสองฝั่งฝั่งทีมเซียเต็มเลยเนาะเต็มสายทางเลยทางฝั่งนั้นก็เต็ม เป็นการส่งกำลังใจเชียร์เนาะเพื่อให้เฮาได้แชมป์กลับมา ถึงว่าเฮาบ่ได้แชมป์กลับมากะยาเนาะแต่ว่าการเล่นกีฬามันก็มีแพ้มีชนะแต่เฮาก็ได้สองอ่าได้อ่าที่สองเนาะตอนนี้คนเต็มเลยเนาะเต็มเลยแล้วเต็มแล้วทุกคนเลยกลับมาต่อในครึ่งที่สองของการแข่งขันเตะบานเยาวชนเนาะบ่เกินอายุสิบเก้าปีอยู่ที่มาเลเซียระหว่างลาวกับมาเลเซียรอบชิงชนะเลิศนั่นเองเนาะในเมื่อวันที่สิบห้าเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศต่อในตั้งที่สองเนาะมาเบิ่งเนาะผู้คนก็แบบตั้งหน้าตั้งตารอแบบเชียร์หลายเนาะส่งแฮงใจเชียร์ให้ทีมชาติลาวเฮาเนาะจังไดก็ขอเพียงแต่ว่าให้เฮาตีนำเสนออ่านำเสมอนำเสมอเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้แม่นของทีมมาเลเซียนำลาวไป หนึ่งศูนย์ เนาะในตั้งวินาทีที่สิบหกและตอนนี้ก็แมนอ่าหกสิบเอ็ดนาทีแล้วเนาะก็คือเข้ามาในตั้งที่สองเนาะก็มาเบิ่งนำกันว่าทีมชาติลาวสินำตีเสมอทีมชาติมาเลเซียได้ขึ้นหรือบ่หรือว่าเราจะเสียเนาะอ่าได้หรือเสียเขาก็บ่ว่ากันเนาะเพราะว่านี่คือเกมกีฬาแข่งขันแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะนี่เนาะผู้คนเพิ่นก็มายืนรออ่าเนาะแล้วก็มาส่งแฮงใจส่งเชียร์เนาะนอกจากอยู่สีหอมแล้วก็มีหลายจุดคือกันเนาะที่มีการจัดสายจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่แบบนี้เนาะก็บ่ว่าอยู่ศูนย์การค้าลาวไอเต็กเนาะอยู่ท่าหน้าธนาคารอ่าต่อหน้าธนาคาร เอส บี เนาะอยู่อ่าอยู่ต่อหน้าทางเข้าสนามบินสากลวัดไตเนาะ อันนี้เนาะเสียงเชียร์ของคนลาวเขาส่งแรงใจไปเนาะ เขาว่าลาวสู้ๆเนาะ
ตีลังกาตีสูงซึ่งจะกลับมา
ลาว
ลุยต่อจากของบานอีกแล้วของมาเลเซีย
กล้องแบบทุกคนกำลังแบบว่าอินเนาะในในการเชียร์ตอนนี้ ทุกคนแบบส่งแรงใจแบบเชียร์สุดๆเลยแหละเนาะนี่นี่เนาะอันนี้ก็คือพลังของคนลาวเขาเนาะ ลุ้นนำกันเนาะมาลุ้นนำกันว่าลาวเขาสิตีเสมอนำกันบ่เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่นาทีที่หกสิบห้าแล้วก็ใกล้แล้วเพราะว่าเก้าสิบปลายนาทีเนาะในเกมกีฬา
หมายเลขสิบแปด
บรรยากาศโดยรวมทุกคนอ่าอันนี้ก็คือเขาจะปราศจากบ่ได้เนาะอ่าเรื่องแอลกอฮอล์จังซี่มันบ้านเขาก็บ่สร้างที่จะว่าเนาะมันก็ปราศจากบ่ได้ทุกคนคือว่าน้ำกันเนาะอู้ผู้คนเต็มเลยแน่นทางเลยเนาะทางฝากแล้วกันแน่นแน่นก็เต็มเลยเนาะอันนี้แมนยูที่สี่แยกสีหอมเนาะหรือว่าสีหอมเซ็นเตอร์พอยต์นั่นเองเนาะทุกคนจุดที่นี่เองเนาะที่เพิ่นจัดสายก็คือจุดที่เป็นจอ แอล อี ดี จุดนี้เนาะแล้วก็ได้รับการถ่ายทอดจากอ่าทางช่องโทรภาพแห่งลาวสตาร์เนาะ
หากว่าเก้าสิบนาทีครบจบลงด้วยการเสมอ
แต่ว่าตอนนี้ขออย่างเดียวเนาะขออ่าให้ลาวตีเสมอมาเลเซียหนึ่งต่อหนึ่งเนาะเพื่อเขาจะไปเตะลูกโทษตื้มจังซี่นะเพราะว่าทุกคนแบบรุ่นอีหลีเนาะทั่วคนลาวทั่วประเทศเลยก็คือพร้อมที่จะส่งแรงใจแล้วก็เชียร์ลาวเต็มที่เนาะเพื่อจะให้เราได้รับชัยชนะกลับมาแต่ว่าในใจเรื่องเนาะถึงอย่างใดเราบ่รับชัยชนะกลับมาก็บ่เป็นหยังเนาะคือว่าเราเฮ็ดเต็มที่แล้วในการแข่งขันกีฬาแบบนี้มันก็ต้องมีได้มีเสียของแบบนี้อยู่แล้ว
มาเลเซียจะจับทางมาได้สามครั้งไปทางเสริมไซก็ยังไล่ปีไล่ปีแล้วปีเตอร์ขาดหายจากเกมเลย โอ้ยแก้เกมยังคืนหลัง
ทางนั้นก็ยาวเลยเนาะคน
ใส่
ยาวเหยียดเลยนับตั้งแต่ทางฝากกำนั้นเนาะคนจะมีการแบ่งออกเป็นสอง
ซา ซาทางซ้ายสว่าไอ้ครับ
กำแบบนี้ จอมันเป็นจอขนาดใหญ่เป็นจออันโฆษณาของคนอยู่แล้วนะตัวนี้
สี่
ก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนเนาะก็มีแบบว่าข่าวเขาติดตามข่าวมานับตั้งแต่มื้อที่ลาวเขา
แต่ว่าที่เหลือเป็นส่วนหลัง
ที่อ่าเตะชนะเนาะจากทีมชาติ
ไอ้อาจจะนี้ก็อีกนะ
ทางไทยนี่ เลย
จากนี้ก็เก็บไป
ไฟฟ้าลาวเป็นลาวบริษัทสินค้าก่อสร้างจำกัดบริษัทลาวในวงเวียงแสงแก้วก็เป็นผู้เดียวแทนคอยโรบัสต้าในสปปลาวบริษัทแก้วหวานสถานปกครอง ที่เลือกสวยงาม อินไซด์บริการเงี้ยไฟไฟและการบินเป็นประเทศบริษัท เรียน ผู้เล่นของมาเลเซียผู้การมาเลเซียเขาดีกับผู้การชิงเข้าไปผู้เล่นมาเลเซียนี่ผู้การส่วนใหญ่ช่วงสาวประตูขึ้นถึงปากตลอด
ระวังต่ำ
ว่าบานตกพื้นกับ
สืบต่อยุคเขต
ขอขอบใจกลุ่มบริษัท เทเซอร์จากโรงแรมซิตี้อิน ที่ ผู้บริษัทโรงแรมวิลล่าสุดร้านอาหารยูโรนี่ร้านอาหารปั๊มน้ำมัน วันนี้เรามีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น ส่ง เรียกได้ว่ากำลังแหงสดแหงใหม่ลงไปอีกหนึ่งนี่ลงไปอยู่หมายเลขสิบเอ็ดคมสัน
บุกเลยบุกเลยบุกยังเสียแล้วนะสุดท้าย
ศรีสวัสดิ์ และมีหมายเลขสามนาที
ตัวลงเก็บตัวลงเก็บตัวลง
แปดสีฝนแก้วงาม
ที่ประธานทานไม่คนน้อยนี่ก็เรียกว่า ส่งแหงสดแหงใหม่เราลงไป
ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ ซาเป็นไทยทั้งระบบ
เอากันแบบเสียคันแบบว่าคันคือเขาอ่าเตะอยู่ในขอบสนามก็คือสิเขาหมุนขอบขอบสนามเนาะเบิ่งจากบรรยากาศทุกคนเนาะคือแบบว่าเขานั่งนั่งใกล้ชิดเลยแล้วตอนนี้นั่งขอบทางเลย แล้วเนาะตอนนี้นาทีเจ็ดสิบสี่ เอาส่ง โอ้เสียดาย จบการแข่งขันสุเจ้า ลาวศูนย์เนาะมาเลเซียสองเนาะนี่ก็คือการแข่งขันชิงแชมป์ กีฬา เอ เอฟ เอฟ เนาะอายุบ่เกินสิบเก้าปี ที่ลาวเขาพบกับมาเลเซียในวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันยี่สิบสองเนาะ อ่าถือว่าสุดยอดแล้วทีมสัตว์ลาวเขาเข้ามาฮอบถึงขั้นมาฮอบซิงได้เนาะก็ถือว่าสุดยอดแล้วในการแข่งขันในเกมกีฬาเนาะมันมีแพ้และก็มีชนะและมีได้มีเสียมันเป็นเรื่องปกติกันอยู่แล้วเนาะ อ่าได้เฮา ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจแล้วก็เป็นภาพที่เป็นความทรงจำเนาะสำหรับชาติลาวเฮาที่ มีแบบนี้และอีกอย่างเนาะ ก็บ่คิดเนาะว่าความสามัคคีของเฮามันจะมาได้ถึงขนาดนี้แล้วหลายๆคนเนาะก็คือมื้อที่วันเป็นมื้อวันอาศุกร์อ่าวันศุกร์แน่เนาะเป็นมื้อท้ายอาทิตย์พอดีและหลายๆคนก็ เลิกจากเวียกเนาะ แต่พอดีมาพอดีเลยเนาะเข้ามาชมมาเชียร์ให้กำลังใจทีมชาติลาวเฮานอกจากอยู่นี่สีหอมแล้วก็ยังมีอีกหลายๆจุดด้วยกันเนาะที่เพิ่นจัดแบบนี้กิจกรรมขึ้นเนาะแล้วก็มีอยู่ทั้ง เออ่าอยู่ทั้งต่อหน้าของสนามบินสากลวัดไตแน่เนาะแล้วก็อีกหลายๆจุดโรงแรมแลนด์มาร์ค อ่าก็สุดท้ายนี้ก็จะขอขอบใจเนาะนำบรรดาท่านที่ที่เข้ามารับชมและก็ติดตามขอขอบใจทุกกำลังใจขอขอบใจทุกแรงเสียแรงกายเนาะที่ส่งไปให้ทีมชาติลาวเฮาที่เป็นส่วนหนึ่งเนาะในการสนับสนุนของคนลาวเฮาถึงว่าในครั้งนี้เฮาอาจจะบ่ได้แชมป์เนาะแต่ว่าครั้งต่อไปเนาะฝึกฝนกลับมาใหม่อีกอย่างหนึ่งเนาะในมื้อนี้อีกก็มีฝนตกแน่เนาะก็คือจะมีหลายอาจจะเฮามันมื่นเดินมันมื่นแน่จังซี่เนาะแต่โอ้เป็นหยังเนาะทุกคนเอาไว้พ้อกันใหม่ในวิดีโอถัดไปฝากทุกคนติดตามตืมเนาะเพราะว่าจะมีทริปที่จะเดินทางไปเที่ยวไซสมบูรณ์จะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ไซสมบูรณ์งามๆเนาะอากาศดีๆเนาะฝากทุกคนติดตามตืมในไวๆนี้เลยเนาะทริปเที่ยวไซสมบูรณ์สำหรับคลิปวิดีโอนี้พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศในการเชียร์รอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันบานเนาะอ่าบานเนาะอายุบ่เกินสิบเก้าปีเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอขอบใจ